เมื่อเข้าช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ อย่าลืมกดที่ playlist และสามารถเลือกรับชมรายการต่างๆ ตามหัวข้อได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในเทปนี้นะครับก็จะเป็นการดูดวงประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเดือนตุลาคมนี้นะครับ เรียกว่าเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงอย่างไร มีดาวใหญ่ถึงสามดวงนะครับ ที่เรียกว่ามีการเดินหน้านะครับ เข้าที่เข้าทางอย่างเต็มกำลังแล้วนะครับ เช่น มีดาวพระราหูนะครับ ได้ย้ายราศีเรียบร้อยแล้ว จากเดิมที่อยู่ราศีเมถุนนะครับ ตอนนี้ได้ย้ายราศีไปอยู่ที่พฤษภเรียบร้อย ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยานะครับ และในเดือนตุลานี้เรียกว่าดาวก็เดินเข้าที่เข้าทางเรียบร้อย ก็จะส่งผลส่งกำลังกันอย่างมากมายแล้วยังมีดาวพระเสาร์นะครับ ที่เดินหน้าอย่างเต็มกำลัง รวมไปถึงดาวพระพฤหัสที่เดินหน้าอย่างเต็มกำลังเช่นกันนะครับ ฉะนั้นในเดือนตุลาเนี่ย จะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ เรียกว่าเป็นวงรอบแห่งกรรมนะ วงรอบแห่งกรรมเลยนะครับ ฉะนั้นเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ บางคน โล่งเลย สบายใจเลยนะครับ เปลี่ยนแปลงแล้วพ้นเคราะห์แล้วนะ พ้นความทุกข์ต่างๆ ความโศกเศร้า ไม่สบายกาย ไม่สบายใจพ้นแล้ว แต่บางคนนะครับ เรียกว่าเป็นจุดเริ่มนะครับ ของความเหนื่อยใจ ของความทุกข์ใจนะครับ อันนี้มันเป็นวงรอบแห่งกรรม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ท่านที่เข้ามาชมในรายการนะครับ อย่าเพิ่งคิดมาก เนื่องจากว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า การดูประจำเดือนนี้ เป็นการดูดาวจรนะครับ ดาวจรคือดาวที่เคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้า ยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละท่านนะครับ ดาวในชะตากำเนิดเนี่ย วันที่เราจุติเกิดขึ้นมา มันจะมีดวงดาวที่วางอยู่ในตำแหน่งต่างๆ แต่ละจักรราศีเนี่ยนะครับ แต่ละราศีเนี่ยอยู่อย่างนั้น ฉะนั้นการแปลความเนี่ย สิ่งที่ผมมาทำเทปรายเดือนให้เนี่ย เป็นภาพรวมนะครับ ภาพรวมที่เรียกว่าเป็นดาวจรที่เคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้า ถ้าใครที่มีดาวในชะตากำเนิดนะครับไปตรงกับดาวบนท้องฟ้ามันก็จะมีความใกล้เคียงนะแต่ถ้าใครที่บางคนนะผมบอกว่า ดีแล้วแต่ปรากฏว่าเอ๊ะไม่ดีเลยอย่างนี้ดาวในชะตากำเนิดนะครับมีมีดาวบาปเคราะห์มาส่งกำลังมารับกันอะไรเงี้ยมันก็ต้องมาดูดาวในชะตากำเนิดว่าเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็ต้องดูในดวงส่วนตัวนะครับถึงจะรู้ว่าดาวชะตากำเนิดเป็นอย่างไรบ้างส่วนท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมรายการของผมนะครับผมแนะนำอย่างนี้ ทั้งแฟนรายการที่เข้ามา เป็นประจำอยู่แล้วและท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับในเดือนตุลาคมนี้ผมก็จะถือโอกาสตรงนี้นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะมาถ่ายทอดมาสื่อสารกันมากขึ้นใครที่เพิ่งเข้ามาชมนะฮะให้ไปกดที่ playlist นะครับรายการในช่องของผมเนี่ยจะแบ่งเป็นหมวดหมู่เอาไว้ให้นะครับถ้าไปกดที่ playlist แล้วแล้วท่านก็เลือกดูได้เลยถ้ากลุ่มดวงนะครับกลุ่มดวงก็จะมีดวงรายเดือนก็คือคลิปที่ท่านชมอยู่อย่างนี้นะครับดวงรายเดือนจะมีดวงรายเดือนมีดวงรายสัปดาห์นะครับมีการปรับดวงเสริมชะตาประจำเดือนอะไรอย่างนี้นี่คือกลุ่มดวง กลุ่มโชคลาภก็มีใครที่ชอบเรื่องโชคลาภนะครับท่านสามารถเลือก playlist ที่มีวิเคราะห์ดวงดาวดวงดาวเขย่าโชคทำนายฝันอย่างเงี้ยครับท่านก็ไปดูในกลุ่มโชคลาภได้นะครับส่วนท่านใดที่บอกว่าอยากจะดูดวงฟรีผมก็มีดูดวงฟรีนะครับใน playlist ก็คือคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับผมไลฟ์ทุกวันศุกร์และวันเสาร์ตรงนี้ก็ต้องขออภัยที่ผมต้องไลฟ์ในเวลาที่ผมสะดวกคือเป็นวันศุกร์ช่วงสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็นนะครับแล้วก็เป็นวันเสาร์สิบโมงถึงเที่ยง ใครที่อยากจะดูดวงฟรีท่านไปลงทะเบียนในวันเสาร์นะครับเริ่มสิบโมงให้ลงทะเบียนถึงสิบเอ็ดโมงเท่านั้นนะครับแล้วผมจะดูดวงให้ฟรีเลยนะดูเหมือนกับที่ผมดูส่วนตัวอย่างนี้เลยนะครับฉะนั้นใครที่ไม่มีทุนทรัพย์ท่านไปลงทะเบียนดูฟรีได้และก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับเนื่องจากว่ามีหลายท่านที่ติดตามผมมานานแต่ไม่ทราบข่าวเลยนะครับผมเองเนี่ยมีครูนะครับเรียกว่าเป็นบรมครูที่ประสิทธิ์ ประสิทธิ์วิชาต่างๆให้ให้กับผมนะครับผมได้เปิดสถาบันพลังพุทธานุภาพสำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับเปิดไปในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกสาม นี้นะครับที่สถาบันพลังพุทธานุภาพเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับจากถ้ำวัวแดงเลยนะครับโดยมีบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยเป็นพระอาจารย์ใหญ่นะครับแล้วก็มีพระอาจารย์พินทุมหาปัญโยเนี่ยเป็นพระอาจารย์ผู้ดูแลถ้ำวัวแดงนะครับได้จัดทำหลักสูตรในเรื่องของธรรมะปฏิบัติแล้วก็ได้มอบหมายให้ผมเนี่ยถ่ายทอดนะครับฝึกฝนปฏิบัติให้กับผู้ที่สนใจทั่วไปนะครับใครที่มีความทุกข์ใจ ใครที่มีความไม่สบายกายไม่สบายใจท่านสามารถที่จะเข้ามาที่สถาบันนะครับมากราบสักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรเป็นบรมครูของผมนะครับแล้วท่านก็ขอพรนะครับบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรรวมไปถึงมาเรียนรู้ธรรมะ มาฝึกฝนการปฏิบัติธรรมนะท่านสามารถเข้าไปที่ playlist ในช่องนะครับแล้วก็ดูในหมวดหมู่นะธรรมะปฏิบัติหรือหมวดสถาบันพลังพุทธานุภาพก็จะมีข้อมูลนะครับการปฏิบัติธรรมบทสวดมนต์มนต์คาถาตารางบรรยายธรรมต่างๆท่านสามารถเข้ามารับชมได้นะครับและผมมีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ผมจะจัดพิธีไหว้ครูนะครับท่านใดที่มีความเคารพศรัทธานะครับในบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรและท่านไม่มีโอกาสที่จะเดินทางไปที่ถ้ำบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับสามารถเดินทางมาที่สถาบันพลังพุทธานุภาพที่ซอยนวมินทร์ เก้าสิบแปด ได้ใครที่สนใจอยากเข้าร่วมพิธีไหว้ครูนะครับท่านสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอด Open Down นะครับมาติดต่อสอบถามเรื่องสถานที่จอดรถเรื่องโรงทานเรื่องอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าผมนิมนต์พระอาจารย์พินทุมหาปัญโยเนี่ยมาในพิธีด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพิธีไหว้ครูใหญ่ประจำปีของผมเลยนะครับตรงนี้ก็ฝากกันเอาไว้นะครับ ท่านใดที่มีความทุกข์กายทุกข์ใจนะครับผมอยากจะแนะนำให้ท่านเนี่ยได้ขอพรนะครับจากบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับบางท่านไม่เคยได้ยินชื่อบางท่านเพิ่งเข้ามาติดตามรายการของผมนะครับอาจจะเพิ่งเคยได้ยินชื่อหลวงปู่เทพโลกอุดรผมอยากจะอธิบายนะครับให้เข้าใจถึงว่าท่านมีคุณูปการอย่างไรและมีความสำคัญอย่างไร หลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยนะครับท่านเป็นพระในคณะพระธรรมทูตนะครับที่เดินทางมาจากประเทศอินเดียเลยในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับได้มาเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับในดินแดนสุวรรณภูมินะครับโดยที่ท่านมาเป็นคณะนะครับคณะของหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยอยู่ในสายที่แปดท่านก็ได้นำพระพุทธศาสนานะครับมาเผยแผ่ทำให้พวกเราเนี่ยได้เข้าใจข้อธรรมได้รู้ถึงพระพุทธศาสนาได้รู้ถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พวกเราทุกคนนะครับได้นับถือศาสนาพุทธกันซึ่งตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นสิ่งที่ท่านได้สร้างคุณูปการเอาไว้อย่างมากนะครับแล้วหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับท่านเป็นพระอรหันต์ที่ทรงอภิญญานะครับสำเร็จวิชาสามแล้วก็มีปฏิสัมภิทาญาณนะครับหลายท่านนะครับที่เคารพศรัทธาได้มากราบสักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับเรียกว่าได้รับพรอันประเสริฐประสบความสำเร็จนะครับบางท่านทุกข์ใจบางท่านเป็นโรคร้ายนะครับก็สามารถหายได้อย่างน่าอัศจรรย์ตรงนี้ผมก็ฝากเอาไว้ให้ท่านที่มีความทุกข์กายหรือทุกข์ใจนะครับ ลองขอพรนะครับสักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วท่านก็จะสมปรารถนานะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่มีความกังวลใจ ผมแนะนำรายการน้องใหม่นะครับ ก็คือปรับดวงเสริมชะตาประจำเดือนนะครับ ท่านสักการะบูชาหลวงปู่เทพแล้ว แล้วท่านมาดูรายการนี้ ว่าจะเสริมดวงชะตาแต่ละเดือนยังไงให้ขึ้นแบบไม่มีตกนะครับ จะบอกวิธีปรับดวงเสริมชะตานะครับ ให้กับทุกลัคนาราศีเลย ท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมนะครับ ให้ดูตอนท้ายของคลิปนี้นะครับ ดวงประจำเดือนตุลาสองห้าหกสามนี้นะครับ เรียกว่าเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงนะ โดยเฉพาะนะครับ ดวงเมืองเองเนี่ย ดาวประจำตัวของดวงเมืองก็คือพังคาร พังคารเรียกว่าจะมีการ ถอยหลังนะครับ เดินถอยหลังแล้วก็ข้ามราศีไปอยู่ในภพวินาศนะครับ ฉะนั้นพวกเราทุกคนอยู่ในดวงเมือง พอพวกเราทุกคนอยู่ในดวงเมืองเนี่ย มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ที่ส่งผลกระทบถึงตัวเราได้ แต่ถ้าดวงในชะตากำเนิดนะครับ ของแต่ละคนมีดาวส่งกำลังที่ดี มันก็จะรอดพ้นได้นะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ย สมัยปีห้าสี่นะครับ น้ำท่วมเนี่ย บ้านผมน้ำท่วมแบบสองเมตรเลยนะครับ ชั้นล่างนี่เสียหายหมด แต่ดาวในชะตากำเนิดของผมยังมีความแข็งแกร่ง เราก็จะรู้วิธีปรับแก้ไขรู้วิธีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เรียกว่าไม่กระทบเลยนะครับ เพราะในเดือนตุลานี้ ดาวพระอาทิตย์นะครับ ก็จะมีการย้ายราศี มาเล็งกับมฤตยูที่ดวงเมืองด้วย ฉะนั้นมันก็จะมีความวุ่นวายนะครับ หลายๆเรื่อง เรียกว่าเดือนตุลาเนี้ย ท่านต้องตั้งรับนะ ต้องตั้งรับ มีศีลมีธรรม แล้วตั้งรับการเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดของดวงประจำเดือนจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ลัคนาสถิตมีนประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ลักษณะนิสัยของชาวลัคนาสถิตมีนเนี่ยครับ เรียกว่าเป็นคนเก่ง มีสติปัญญา มีความฉลาดเฉลียวนะครับ เป็นคนที่ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่และเรียนรู้ได้เร็วนะครับ มีความ เรียกว่ามีไหวพริบปฏิภาณที่ดีอ่ะ เป็นคนที่ไม่ชอบจุดนิ่ง ชอบหาอะไรทำนะครับ แล้วก็สามารถสู้กับอุปสรรคต่างๆได้ดี รักความยุติธรรม เป็นคนที่ซื่อสัตย์นะครับ และก็มีสัมผัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลางสังหรณ์อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวที่สูงด้วยนะครับ ดวงในเดือนตุลาคมนี้นะครับ เรียกว่า ชีวิตเปลี่ยนนะครับ โชคดีแล้วนะครับ เนื่องจากว่าหลายท่านที่ผ่านมาเดือนหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมาบางท่านนะ ต้องย้ายงานย้ายถิ่นฐานย้ายที่อยู่นะครับ ตกงานเงินขาดมืออะไรเงี้ยนะฮะพอเดือนตุลาคมนี้นะ ท่านสบายใจได้เลย ชาวลัคนาสถิตมีนเนี่ยนะครับ เรียกว่าดาวประจำตัวคือดาวพระพฤหัส เดินหน้าอย่างเต็มกำลังแล้วนะเดินหน้าเลยนะ ฉะนั้นตัวตนมีความมั่นใจ มีความสบายใจ มีความมั่นคงมากนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานเนี่ยมั่นคงและทิศทางเปลี่ยนนะครับอ่า อ่าคราวนี้ดูการเงินก่อนเลยแล้วกันนะ เรื่อง การเงินนะครับในเดือนตุลาคมนี้ ถือว่าโดดเด่นนะครับ เพราะว่านี่ดาวพังคารเจ้าเรือนการเงิน เป็นเกษตราธิบดีคือหนักแน่นมั่นคงมีกำลัง แต่มีการพักองศาข้ามราศีตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ ฉะนั้น การเงินในเดือนนี้ มีช่องทางการเงินไหลมาเทมาหลายแบบ แต่ความคาดหวังสมมติท่านคาดหวังอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมาสักหกสิบนะเพราะว่า ตัวเจ้าเรือนการเงินยังเดินถอยหลังอยู่ยังพักองศาอยู่ฉะนั้นสิ่งที่คาดหวังนะมันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นเวลาท่านจะทุ่มเททำอะไรเนี่ยจะลงทุนจะทำโปรเจกต์อย่าคิดแต่ผลบวกอย่างเดียวอย่าไปคิดว่าโอ้มันต้องได้เท่านั้นเท่านี้เท่านี้มีแต่ความความสำเร็จให้ระมัดระวังภาพที่ไม่สำเร็จเอาไว้ด้วยกันเอาไว้เพราะสิ่งที่ท่านคาดหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่ามีคนมาติดต่อบอกโอ้อยากจะขอเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้า เราก็เลยเร่งผลิตมาเพียบเลย พอเขาเอาไปจริงๆเขาขายช้าเงินเราก็จมอะไรอย่างนี้ฉะนั้นท่านวางแผนเอาไว้เพราะว่า เจ้าเรือนการเงินยังพักองศาอยู่การได้มันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะมันยังไม่แบบเต็มไม้เต็มมือนะมันอาจจะได้สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วินาศมาเป็นสัจจะดาวพระราหูนะครับเป็นเจ้าเรือนวินาศมาเป็นสัจจะฉะนั้นเวลาจะ สื่อสารอะไรเนี่ยครับผมอยากให้ท่านแบ่งเปอร์เซ็นต์ไว้ด้วยนะ มีการล็อบบี้มีการให้เปอร์เซ็นต์อย่างนั้นอย่างนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะเสริมมันจะเสริมเรื่องการเงินการงานได้นะครับพูดไปถึงการงานพอดีเลย การงานเนี่ยนะครับเวลาเราเจรจานะครับเนี่ยวินาศมาเป็นสัจจะผมอยากให้ เสนอ option incentive เสนออะไรเงี้ยตัวแทนจำหน่ายใครที่เป็นเจ้าของกิจการอยากจะออกสินค้าใหม่ท่านเดินหน้าได้เลยนะเพราะว่าเรือนการงานเนี่ยโดดเด่นมากเรือนลาภะมาเป็นกัมมะนั่นหมายถึงว่าท่านมีโอกาสในการงานใหม่ๆเพียบเลย จะมีตัวแทนจำหน่ายมีคู่ค้ามีคู่เจรจาท่านก็ไปเตรียมการในเรื่องของเปอร์เซ็นต์โครงสร้าง incentive commission ต่างๆให้มันสวยงามเพราะว่าวินาศมาเป็นสัจจะด้วยอย่างนี้นะครับแล้วต้องมีความชัดเจนในการสื่อสารต้องทะเลาะกันตั้งแต่เริ่มแรกนะแล้วสุดท้ายมันจะ happy ending นะครับการงานโดดเด่นนะครับดีมากนะการงานโดดเด่นดีมากมีกำลังเลยได้รับความร่วมมือมากมายนะจากหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาใครอยากจะลงทุนใครอยากจะซื้อหุ้นใครอยากจะทำอะไรที่เกี่ยวกับโครงการใหม่ ลุยได้เลยนะครับสบายใจได้นะอันนี้เรื่องการงาน ในเรื่องของความรัก ความรักเนี่ยนะครับดาวเจ้าเรือนความรักนะครับ เป็นดาวพระพุธนะพระพุธอยู่นี่ พระพุธจะ ข้ามราศีมามาเป็นเกษตราธิบดี เดือนนี้ผมเชื่อว่าคนมีคู่นะก็ happy นะครับอาจจะเคยทะเลาะเบาะแว้งกันมาบ้างงองแงกันมาบ้างห่างเหินกันมาบ้างไกลกันขึ้นแต่พอเดือนตุลา มันจะใกล้กันมากขึ้นมีความสดชื่นมากขึ้นมีความสบายใจมากขึ้นนี้สำหรับคนมีสำหรับคนมีคู่นะ คนมีคู่ก็ จากความสัมพันธ์ที่ละหองละแหงคราวนี้เออเข้าอกเข้าใจหวานชื่นส่วนคนที่ไม่มีคู่มาก่อนเลย เดือนนี้โดดเด่นมากเลย นะโดดเด่นมากเลยนะมันจะมาแบบละครเลยนะเหมือนละครเลยมันจะออกแนวประมาณประมาณว่า งองแงงองแงเหมือนกับโอ้ยเกลียดกันเกลียดกันแต่สุดท้ายรักกันอะไรอย่างนี้นะหรือบางทีไม่ถูกชะตาไอ้นี่เลย ไม่ถูกชะตาผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้เลย โอ้ไม่ชอบเลยกินข้าวมุมมามอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เดือนนี้ มันจะรู้สึกอุ๊ย ไอ้คนนี้แหละที่ดีกับเรามันจะรู้สึกอุ๊ยขึ้นมาว่าโอ้ใช่แล้วเออมันจะหวานชื่นขึ้นมาโลกเป็นสีชมพูกันเลยนะครับอันนี้ เรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพก็แข็งแรงดีนะ เนี่ย แข็งแรงดีนะมีความมั่นคงนะแล้วก็ จริงๆแล้วเรื่องของสุขภาพเนี่ยมันก็ต้องระมัดระวังกันอยู่แล้วนะเป็นต้องดูแลกันตลอดเวลานะก็อย่าไปหักโหมงานหนักละกันนะครับงานดีเงินดีท่านก็รักษาสุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับการเดินทางก็ระมัดระวังนะครับ เลขมงคลนะครับเลขมงคลเนี่ยผมเตรียมเอาไว้ให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนนะครับส่วนท่านใดที่จะนำไปเสี่ยงโชคเรื่องโชคลาภซื้อตัวเลขอะไรต่างๆท่านก็สามารถทำได้นะครับโดยให้ไปดูสามรายการของผมหนึ่งคือวิเคราะห์ดวงดาวรายการวิเคราะห์ดวงดาวจะสรุปตัวเลขให้นะครับจากวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกทุกลัคนาเลยว่ามีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่มีโอกาสถูกเท่าไหร่นะครับพอวิเคราะห์เสร็จแล้วเราก็จะมีเป็นเลขแนวทางแต่ละลัคนาไว้ให้พอดูรายการแรกเสร็จนะครับให้ไปดูรายการที่สองคือดวงดาวเขย่าโชคเลขจากฝัน นะจะนำเลขสรุปของวิเคราะห์ดวงดาวมาจับเป็นชุดชุดชุดเอาไว้ให้ จับเป็นชุดแล้วบอกวิธีซื้อให้ด้วยซื้อยังไงซื้อที่ไหนซื้อกับใครเป็นขั้นเป็นตอนเลยท่านไปทำตามนี่มีโอกาสสำเร็จมากมายนะครับเสร็จแล้วไปดูรายการที่สามโชคใหญ่เงินทับตัวประจำเดือนนะโชคใหญ่เงินทับตัวเลยนะ ถ้ามีลัคนาท่านอยู่ในรายการนี้แปลว่าท่านจัดเต็มได้เลยนะครับเอาตัวเลขนะครับ ห้า เจ็ด เก้า หกระวังสาม และตอนนี้ผมได้ทำรายการน้องใหม่นะครับเรียกว่าเป็นรายการปรับดวงเสริมชะตาประจำเดือนสำหรับคนที่อยากจะเสริมชะตาเกื้อกูลชะตาให้มันเฮงให้มันปังนะครับ ท่านสามารถติดตามรายการนี้ได้นะครับผมทำมาให้เรียบร้อยแล้วก็จะบอกวิธีเลยว่าทำบุญยังไงสร้างบารมียังไง ไปติดตามชมกันได้เลยครับ หนังสือธรรมะธรรมนิมิตนะครับเป็นประสบการณ์ภาคปฏิบัติของผมที่ถ่ายทอดออกมานะครับโดยที่ผมเองเนี่ยได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมที่ถ้ำบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับแล้วได้เกิดนิมิตขึ้นมาในเรื่องของข้อธรรมต่างๆธรรมะปฏิบัตินะครับผมได้ถ่ายทอดทุกอย่างนะครับลงไปในหนังสือนี้นะครับโดยหนังสือนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่บทสวดมนต์มีมนต์คาถา มีธรรมะถามตอบนะครับ รวมไปถึงวิธีการฝึกสมาธิ ฝึกสติ ฝึกเดินจงกรมนะครับ ตรงนี้ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยผมแจกฟรีทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นท่านใดที่สนใจในเรื่องของธรรมะปฏิบัติ สนใจในเรื่องของมนต์คาถาและการสวดมนต์ต่างๆนะครับ ขอรับได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่อยากทำบุญร่วมจัดสร้างนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เดียวกันเลย คือ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงปรับดวงเสริมชะตาประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
ลัคนาสถิตมีนนะครับ ให้ไปถวายสังฆทานยารักษาโรค
เฉพาะชุดยานะคะ
ชุดยารักษาโรค
จะมีขายนะคะ ตามร้านสังฆทานต่างๆ
อ่าหรือเราจัดเองก็ได้นะ
ค่ะ
ก็ซื้อยาดมยาหม่อง
จัดเองก็ดีนะ
ยาแก้ปวด ยาแดง ยารักษาแผลยาล้างแผล
เพราะว่า เราจัดแบบนี้พระได้ใช้จริงๆนะคะ
เออได้เยอะได้เยอะด้วย
ค่ะได้เยอะด้วย
นะจัดเองก็ได้เยอะก็คืออะไรที่เกี่ยวกับยาสามัญประจำบ้าน ที่เราใช้กันเนี่ย
ค่ะ
แก้ลม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แก้ปวด ยาแดง ยาใส่แผล น้ำยาล้างแผล
ครับ
สำลีอะไรพวกนี้พลาสเตอร์
ครับ เรื่องยาอย่างเงี้ยครับ เป็นยาคูได้ไหมครับ
เล่นมุกใช่ไหมคะน้องแบงค์
อันนี้เล่นมุกแต่ว่าทำได้จริง
ฮะ ได้จริงเหรอ
อ้าวได้เห
ก็คือ
คะอาจารย์
รอครับ
ยาคูนี่ก็เป็นการเพิ่มจุลินทรีย์
อืม
ช่วยระบบขับถ่าย
อ๋อ
ครับ
อย่างนี้ไงเออถือว่าเป็นยาได
อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นยายาช่วยระบาย
้ยาระบายได้
ครับ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ทาง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธ์อุดม และทาง Facebook เปิดดาวรู้ทันดวงครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันใน ไลน์ Square นะคะ ของอาจารย์กฤษณะนะคะ ก็สามารถดูลิงก์นะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ